สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็มีเมนู ต้มอึ่งนะคะ อึ่งที่มีฝนตกแรกของปีอะค่ะ มีแต่อึ่งไข่ๆค่ะจับหน้าร้านตัวเองค่ะ เครื่องปรุงก็มี ใบมะขามอ่อนแล้วก็ หอมกระเทียมพริก เอามาโขลกไม่ต้องละเอียดมากนะคะเอามาโขลกรวมกัน แล้วก็หั่นข่าตะไคร้ ใส่ลงไป ทิ้งไว้ให้น้ำเดือดค่ะเดือดให้เครื่องปรุงมันออกค่ะแล้วก็ให้มันเดือดมากๆเลย แล้วก็ใส่อึ่งลงไปค่ะ ต้มให้นานเลยนะคะให้มันเปื่อย มันจะได้อร่อย พอมันเปื่อยแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือใส่ใบกะเพราค่ะ ใบกะเพราคือขั้นตอนสุดท้ายใส่ใบกะเพราแล้วก็ ยกลงค่ะ ลืมบอกไปค่ะสำหรับท่านที่ ไม่ชอบผงชูรสนะคะก็ใส่รสดีได้นะคะใส่แทนผงชูรสได้หรือถ้าใครชอบทั้งรสดีทั้งผงชูรส ก็ใส่ได้ แล้วแต่ท่านเลยค่ะ แล้วต้มไปค่ะเมื่อเช้าก็พ่อบ้านค่ะ นั่งจับอึ่งหน้าร้าน ฝีมือใช้ได้เลยนะคะ ก็ได้มาเยอะพอสมควรแบ่งพี่แบ่งน้อง ที่เหลือก็ไว้กินเอง นี่ค่ะ น่าทานมากๆเลยมีแต่อึ่งไข่ๆ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ